สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขุสุคนนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้นะคะอัปเดตค่ะ อัปเดตบรรยากาศหน้างานนะคะ อยู่ที่บ้านหนองตาด ตำบลทะเมนชัยอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องค่ะวังหนึ่งหันแม่ยายสาวเขาก็มาฮอดบ่ได้ก็เลยอัน
ฮัลโหลครับ ครับฝาก ไปยังทีมงานของท่าน
บ่ได้ถ่ายคลิปตอนที่ว่าเพิ่น
ผู้เมาเจน
เก็บโปรยท่านกับพี่น้องครับโปรยท่านมี
และพวกเรา ไปที่ว่างที่สะดวก
ทองคำมีเงินสดมีผ้าไหมโอ้ยหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง
อยู่ในขณะนี้ครับ ช่วยกันเก็บ
แม่ยายสามาบ่ทันก็เลยสิพาพี่น้อง
หลังฉากนะครับ เก็บหลังฉากด้วย
ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิง
เพราะเวทีเราจะต้องรีบรื้อตอนเช้า
นะคะ ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิ
นะครับ
งว่า หน้างานเป็นจังใดนะพี่น้องเนาะ
เข้าไม่ได้ จะเข้าข้างไม่ได้เลย
ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องก็เพิ่นไปเก็บโปรยทานแล้วเพิ่นก็
ตอนนี้ ควรจะตั้ง นั่นเนี่ย
กำลังพากันเอา
โอเคเราสักครู่ครับให้เขาเก็บก่อน
เอียก็เอาสาดเอาเสื้อมาปูพี่น้องค่ะ
เอาเหลือไว้เฉพาะตู้ก็ได้มั้ง
กำลังเอาสาดเอาเสื้อมาปู
ครับพี่น้องครับพวกเรา ชาวชมรมเชิดชูนะครับ
นะคะ นี่
ช่วยกันมาเก็บหลังฉากด้วยนะครับเพราะว่า
ล่มพี่น้องค่ะมื้อนี้ล่มเบิ่งโลดคือ
เวทีจะได้รื้อ นะครับ ช่วยกันหน่อยนะครับ
ล่มแห้งพี่น้องมื้อนี้
ถ้างั้นก็ไม่ต้องรื้อเวทีถ้าไม่ช่วยกัน
อุตส่าห์แม่ยายสาไปซื้อ พัดลมแอร์
นะครับ ก็พร้อมที่จะกางให้
ไปซื้อพัดลมแอร์ท่านได้เปิดใส่แจ๊กมืออยู่
ถึงตอนพรุ่งนี้นะครับ
พี่น้องท่านได้เปิดใส่จากมืออยู่ย้อนว่า
ครับพี่น้องมาช่วยนะครับ ขอความกรุณานะครับ
ลมหนาวค่ะลมมาอีสานใต้หนาวพี่น้องค่ะ
มาช่วยกันเก็บหลังฉากด้วยครับเพื่อจะได้รื้อเวที นะครับ
นี่ล่ะก็เลยสิพาพี่น้องมาแบบว่า
ประธานกำชับ และกำชับเด็กให้รื้อเวที
ชมเนาะคุณ พี่น้องเพิ่น
หลังจากพิธีเสร็จ
กำลังพากันเอาสาดเอาหยังมาจับจองพื้นที่พี่น้องค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว
พื้นที่ก็บ่ถือว่ากว้างก็บ่ถือว่าแคบพี่น้องค่ะก็
พวกเรานะครับ ที่ใครว่างๆหนุ่มแน่น
รองรับได้ประมาณเกือบ 2-3 พันคนอยู่
นะครับ มาช่วยกันครับมาช่วยกัน นะครับ
นะคะเราจะพาเบิ่งหน้าเวทีพี่น้องนี่ พี่น้องค่ะ
เอาพวกเราเก็บตรงไหนได้เก็บเลยนะครับ
เพิ่นก็ กำลัง
เวทีเก็บตรงไหนได้เก็บเลยลูกเอาถอยรถออกไปก่อนก็ได้จะไม่ตั้งง่ายๆ
นี่พอดี เพิ่นกำลังสิเก็บเวทีเป็นพี่น้องค่ะ
ถ้าเรารถไม่ถอยมันจะเก็บยากนะ
ตอนนี้ก็กำลังจะเก็บเวที
โชเฟอร์รถถอยออก
เพื่อที่สิ
รถออกไปตั้งนู่นเลย
ให้
ตั้งข้างหน้า เอาถอยรถออกไปดูตรงนั้นได้เกะกะไหม
แบบว่า ให้แบบว่า
ถ้าเกะกะก็เก็บ
พื้นที่กว้างนะพี่น้องเนาะ
ของท่านออกไปก่อน
คุณแม่พัดกะ
นะครับ เก็บของท่านออกไปก่อนเพราะเราจะได้เก็บเวที
ว่ากูขี้เดียดแนวขาดผมเด้
นะครับ เดี๋ยวทางหมอลำเขาก็จะตั้ง
ตั้งมิก
ตัวปรับเสียงเขาแล้วนะครับรีบๆหน่อยนะครับ
เออ เลิศเลิศเลิศ จะภาพเลิศแห้งพี่น้องค่ะ นี่พวกเราเพิ่นก็กำลังพากันมา จับจองพื้นที่ค่ะพี่น้องนี่ หน้าเวทีวันนี้ค่ะ พวกเราคนก็มานั่งถ่าแล้วพี่น้อง รถหมอลำกะ วันนี้รถส่วนตัวน่าจะได้จอดข้างนอกหมดนะคะเพราะว่าเพิ่นจะได้ปิดทางเขาแล้วเพราะมีแต่รถบัสเข้ามาพี่น้องค่ะ แต่สิมีแต่รถบัสเข้ามานะคะ นี่ อ๋อผู้ใดสิมาหาเนาะ
เอาคุณครูลูกสาวสิมาหา
โอ้เป็นตามานเนาะมือนี่เนาะ
มาไก่เพิ่น
โอ้พายามาบ่
แมน
พี่น้องค่ะแม่พัดก็มาเตรียมลูกสาวสิมาหาว่าสั้น ลูกสาวสิมาหาก็เลยเตรียม พี่น้องค่ะพุ่นพวกพี่ๆคอนวอยพวกก็กำลังพากันเล็งมือขึ้นไฟ
แม่ถ่ายรูปไว้ให้
ขึ้นไฟขึ้นฉากนะคะ พี่น้อง
เอา ถ่ายเลย
อ่ะพี่น้องค่ะ ยายสาพามาเบิ่งบรรยากาศเนี่ยแหละพี่น้องบรรยากาศ พี่น้องก็กำลังพากัน เอาสาดเอาเสื้อมาปูพี่น้องค่ะวันนี้นะคะอยู่ที่บ้านหนองตาดนะคะตำบลทะเมนชัยอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมาฮอดกะ มาถึงแล้วก็เข้าไปหาไปเล่นไปทักทายกับหมอลำใดนะพี่น้องเนาะเอ้า มื้อนี้กะเอาไว้สมีกรนะคะฝากกดติดตามนะพี่น้องเด้อ